307คือเลขไปอยู่ตำแหน่งนี้ถ้าไปคืนจุด002ซ้อน
โลกใจแต่กับ
แต่ส่วนมากถ้าเขารู้เชิงแล้วมันจะไม่ออกที่เดิมมันจะขยายนะ ทีนี้ถามว่าปีที่แล้วเราไม่รู้เลยว่าหวยออกอะไร ปัญหาใหญ่แต่ปีก่อนนู้นเดี๋ยวดูข้อมูล ปีก่อนนู้นตำแหน่งเดียวกันออกอะไรนะ331
ทะเบียนบ้าน
31
ปีก่อนนู้นออก331แล้วปีที่แล้วคือไม่ออก แล้ว ปีก่อนนู้นออก229เบิ้ลหน้ามา2งวดนะช่วงสงกรานต์นี่หลังสงกรานต์นะออกมา
เบิ้ลอีกมั้ง
229 331แล้วมาปีที่แล้วไม่ได้ออก ปกติถ้าเดาไว้ปีที่แล้วน่าจะเบิ้ลนะ พอดีมันไม่ออก แล้วงวดนี้จะเบิ้ลจะมาหรือเปล่า พี่อาจจะพี่น้องก็ได้นะงวดนี้พี่น้องงวดที่แล้วก็กล่าวว่าพี่น้องจะมาไม่มาหรือเราคิดเกินช็อตไปหรือเปล่า <laughs> ก็ยังไม่พูดอะไรมากนะครับคือผมยังไม่แปลเดี๋ยวจะดูว่าจะเอาตัวที่เราแปลกันเกินไปเลยหรือจะรออีกนิดหน่อย ขอเวลาหน่อยเพราะว่ากลัวศูนย์แทรกอยู่นะ ยังกลัวศูนย์มาอีกรอบหนึ่งก็เลย มองทิศแต่ปกติหน้าเอาตามแปลปกน่าจะโอเคแล้วล่ะ ตัวเลขก็อยู่ในนั้นไม่รู้ไปวางไว้ไหนน้องแป๊บแป๊บเดียวหายแล้วนะ ข้อมูลมันเยอะก็ถ้าคอลอง ก็มันยังไม่รู้อะไรเนาะ ซื้อฉลากกินแบ่งขอเน้นๆจ้ะ พูดยังไงดีเนาะ
เขาบอกว่าหลักสิบแม่นมากงวดที่แล้ว
ไม่พูดไม่บอก ไม่บอกไม่พูดเขาบอกว่าคนปลุกเพราะว่าผมพูดมาก ไม่ผมจะไม่พูดแล้ว
เดี๋ยวนะ
จับกันเอาเองนะครับท่านผู้ชมงวดนี้ ไม่มีขี้โม้ครับ
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมันแปลปกหรือจะแปลเลยมั้ง
บ่พูด
เดี๋ยวขอเวลาเอาปากกาไปเดี๋ยวเขียนเยอะเราไม่รู้อะไรผมห่วงศูนย์ตัวเดียว ผม
เอาแบบ
จะตัดตัวไหนออกหรือจะเอาตัวไหนเข้าเนี่ยผมยังไม่รู้
แปรปกให้ซื้อลอตเตอรี่ไปเลย
เอาแบบแปลปกที่ลอตเตอรี่เนาะ
ไปจับเองใช่
แต่ปกจับเลยครับ
จับเอาเองเลยให้เขาไปจับเอาเองเลย
เบื้องต้นนี่ คือตัวเก่าข้อมูลแล้ว เราเขียนไว้ยังไงนกสองตัว
พี่มุกก็ไม่ต้องดูนะจ๊ะ
นกอยู่ของกองฉลากหนึ่งตัวของกระทรวงการคลังหนึ่งตัว นกเป็นหกแล้วแอดชัด
นกหก
ไม่เอาไม่พูดงวดเนี้ย
เออ ห้ามพูดห้ามจมใช่ไหม
ห้ามพูดเพราะว่าเขาไม่ให้พูดพูดเยอะเขาบอก
ขนาดพูดแทรกไปเมื่อกี้ยังบอกมีคนบอกว่าขี้โม้
ใช่
โมเราจอมโมจอม
เราจอมโมอยู่แล้ว
ฝอยอยู่แล้วจอมแถอยู่แล้ว
นะฮะ
เอาเบื้องต้นเอาตามเขาเลยเนาะตัวเลขตามเขาเลยดีกว่า
ครับ
เอาตัวเลขตามเขาเลยดีกว่า สีแดงหรือสีน้ำเงิน แปลไปเลยให้จบเรื่องจบราวไว้เลย
ครับแปลปกแล้วนะครับ
แปลปกไปเลยเพราะเราพูดไว้คือถอดอยู่ในนั้นเลย
อ่ะเดี๋ยวไปดูลุงป๋องแปลปกกัน
เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเขียนไปตามคิดเลยว่าเอาอยู่ในรูปนี้แหละไม่ต้องไปแปลอะไรยาก
นี่นะครับ
นะครับ ก็ไม่ต้องไปเอายากอะไรมากเดี๋ยวห่วงตัวเดียว ห่วงอะไรดีเนาะห่วง8ไปแล้ว5จะมาอีกรอบหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยตัวกันกองไม่จะเอา0หรือ5ใส่ดีเนาะตัดสินใจไม่ถูก ระหว่าง0กับ5เราจะเอาตัวไหนใส่หรือเอาตามเขาไปเลยเราก็ไปเอากรอบ ดีไหม
ใช่
4 1 2 8 6เอา5ใส่อีกตัวหนึ่ง
ห้า
5เนาะ
ครับ
คือมาไม่มาแล้วก็เอาห่างๆไว้หน่อย
ครับ
ก็น่าจะเอาไปเลยนะแปลปกไปเลยถูก
มาแล้วนะครับแปลปก
ไม่ถูกไม่รู้ นะครับ
อะไรอยู่ตรงกลาง
นะครับ
เลขสวยนะตรงกลางเลข
บูส
นะครับ
สวย
ก็ นะครับก็ไม่รู้นะ แปลไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน จะออกอะไรเราก็ไม่รู้หรอก เราก็แปลไปก่อนนะครับก็
ทำไมเข้มเร็วจัง
ความรู้สึกว่าห่วงศูนย์อยู่นะ มันจะมี8กับ0เขาชิงดำกันอยู่นะ8กับ0เขาชิงดำสมมติว่า ถ้า0ผ่าครึ่งมันจะเป็น8มันจะเป็นตามทางเลขมันเคยแทนกัน5กับ9เป็นตัวเดียวกันอยู่เวลาเราไล่ทางเลขไปถ้า0กับ8มันเป็นตัวเดียวกันนี่แหละผมห่วงสวนอยู่ตัวหนึ่ง เขียนไว้ห่างๆเฉยๆเนาะไม่เกี่ยวกันเนาะ
จ้า ทดไว้ข้างนอก
ถือว่าเลขทดไว้ข้างนอกเฉยๆไม่เกี่ยวกันนะ แต่ว่ากรณีถ้าเจอกรอบที่ มันดูเดือดแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีนึง เผื่อยังแต่ทีนี้ ถามว่างวดนี้มีเบิ้ลไหมไม่แน่นะ ตึกคู่นะ ตึกคู่ ตึกมันเป็นคู่อ่ะ เหมือนกับรถไฟอ่ะ รถไฟออก22อันนี้ตึกคู่
ผมรู้แล้วว่าจะออกตัวไหน
บางคนออกว่า44อ่ะ ถ้าตึกคู่อ่ะบางคนก็ว่า44ทีนี้มุมมองตัวซ่อนเลข สมมติในเมน6ตัวนี้ออกเป็นเบิ้ลสักตัวหนึ่งเนี่ย มันก็ถือว่าไม่ยากนะเป็นไปได้อยู่นะ แต่ผมมองว่ามันตึกคู่ ตึกคู่นกคู่ตึกคู่ นี่แหละก็เลย มุมมองที่ผมมองไว้เฉยๆนะแต่ว่า ถูกไม่ถูกคือไม่รู้มันเป็นแนวทางแล้วเราจะไปเซต อีกบางอย่างที่เรายังไม่อธิบายหรอกว่าคืออะไร แต่ก็พอจะมองเห็นเขาแล้วคือให้แปลปกไปก่อน ใครชอบตัวไหนก็ไปจัดก่อนเนาะเอาเลยเนาะ
อาจารย์แม่ไปก่อน
เอาคือถอดออกจากตัวเลขเขาเลยละเพราะว่าข้อมูลน่าจะใกล้เคียงกันนะระหว่างการแปลมี4มี2มี1 มี6ก็เข้ากันหมด6กับ9คือตัวเดียวกันก็คือตามสูตรอยู่แล้ว คือแปลไปเลยดีกว่าไม่รอนะ ใครจะไปจับอะไรก็ไปจับไปเลย
อ่ะลุงป๋องแปลออกมาแล้วนะครับ
คือไม่ใช่แปลหรอกเขียนเลยแล้ว
เขียนเลย
<laughs> ไม่คิดมาก
อืม
ถามว่าจะมายังไงถ้ากลับหัวก็อะไรเนาะมันจะเลขกลัวเลข9 9กับ6เป็นไปได้ไหมเดี๋ยวดูห่วงอยู่นะตัวนี้นะ เดี๋ยวดูทางเดี๋ยวก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง อาจจะพ่วงล่างหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมีกรอบมาดันอีกรอบหนึ่ง ขอให้ตัวนี้เข้าสองตัวก็พอแล้ว แต่ถ้าอย่างคือแนวทางนะ
อุ้ยแมงเม่าเยอะมากเลยอ่ะ
คือ ของเรามัน ไม่แม่นหรอกแต่รอแต่ลูกฟุกอย่างเดียว
จอมแถ
<laughs> จอมแถให้ฟุกเดี๋ยวน่าจะมีไฮไลท์เด็ดๆอยู่มั้ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมมองดาวคาดการณ์ไว้ก่อนหรอก
โมเตะเข้ากรอบเนี่ย
ไม่แน่ไม่แน่มันมีตัววางสนุกไว้เซตกลุ่มขาดศูนย์ตัวเดียว ถ้ามีศูนย์คือจะมีตัวเดียวที่น่ากลัวที่สุดคือ00กับ 01 คือมัน
มันขาดตัวหนึ่งนะเนี่ยโอ้มันครบแล้วเนี่ยครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว เป็นเซตซิกแซก ตึกก็มี2นกถามเป็น1เป็น6ได้8นี่น่าจะเป็นรูปรอบไอ้กองสลากจะมีดอกเป็น8ดอก แล้วก็4ก็ตึกเป็น4 5ก็คือวันที่5ของ
โอ้ตายแล้ว
แล้วมาโทรมาตอนนี้นะครับก็น่าอยู่ประมาณนี้นะผมแปลไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปจับกรอบทีหลัง ผมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรแต่ผมก็ไปแปลไปตามภาษาผมวันนี้ยอมรับว่ายากผมไม่แปลนะครับถอดตัวเลขจากหน้าปกเลยนะจ๊ะ เอาง่ายๆแบบนี้ดีกว่า
งวดนี้ถอดแบบสดๆหน้าปกเลย
คือเอาหน้าปกกันเลยถอดจากหน้าปก
วัดดวงเลยใช่ไหม
แต่เขาอาจจะไม่ให้มาตรงคู่เราจะจับคู่ของเราเองอีก
ใช่
มันแล้วแต่ดวงคนอยู่นะลุง
ครับ
มุมมองแล้วแต่มุมมอง
อืม
นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ใครชอบไม่ชอบก็ว่าไปเอาครับตอนนี้ก็มาเป็นเบอร์โทรผมเลยนะ
ใช่
เรียงกันเลย
เรียงเลย
412
268
7268โอ
โอ้้
7268
รถแมงเมาเขาหูแล้วมั้ง
ถ้ามองเงียงๆ7268ถ้าตรงมันนี่ก็268โอ้มันก็แปลกเนาะ
โอ้จวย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 
ไม่ได้ตั้งใจทำไมมันไปลง
แมงเม่ามาชมตัวเลขละเยอะเลย
โอ้อะไรอาจจะเป็นสื่อนำที่โดยที่เราไม่รู้ตัวนะเนี่ย
สื่อนำให้
มาเองแมงเม่ามาเยอะอะไรแมงเม่า
แมงเม่า
แมงเม่า
ภาษาไทยเขาว่าไง
โอ้
แมลงเม่า
แมลงเม่าน่ะล่ะ
แมลงเม่า
แมงเม่า แมงมันเขาเอิ้นแมงเม่า
บ้านเขาเอิ่นแมง
ตัวเล็กๆแมงเม่าน้อยแมงเม่าขี่ม้านี่ก็เอิ้น
อืม
ตัวนี้เห็นไหมมาแล้ว8ขา ปีกเขาจะมีปีก จากนั้นก็เป็นผลมาก็โอเคเนาะน่าจะประมาณนี้เลยแปลปล่อยไปเลยถูกไม่ถูกไม่ว่ากันแล้วเราก็ว่ากันกรอบอีกรอบนึง
ครับ
ให้ไปจับซื้อเอา คือไม่ต้องไปแปลมากเพราะตัวเลขเขาให้มาแล้วเพียงแต่ว่าจะจับคู่ไหนแค่นั้นเอง
ครับผม
คือผม
งวดนี้ไม่คิดมากแปลเลย
คือไม่คิดอยู่แล้วเพราะ
ขอบคุณครับ ไม่คิดมากไม่พูดมากด้วย
ไม่รู้จะไปแปลอะไรเนาะเขาให้มาตัวเลขมาแล้วที่หลุดออกไปคือเลข3เลข7เลขอะไรอีกเนาะเลข3เลข 7เลข9ก็มาทด6เลขอะไรตัวหนึ่ง
เก้า
เลข
ไม่หลุดนะ
เลข